อะไรไงเมื่องานนี้ Liverpool FC กำลังชั่งน้ำหนักข้อเสนอกว่า 100 ล้านยูโรสำหรับทางด้านของวินิซิอุส จูเนียร์เนื่องจากว่าความสัมพันธ์ของเขากับชาบี อลอนโซนั้นดูเริ่มจะสั่นคลอนแล้ว อะไรยังไงเมื่อสื่อเยอรมนีจวกหนึ่งแข้งลิเวอร์พูลตัวการทำเวียดลำบากกับหงส์นะ เอาแล้วงานเข้าซาร่าสอบพลาดช่วยหงส์อีกเกมหลังอียิปต์ขอใช้งานก่อนในครั้งนี้ อะไรยังไงเมื่องานนี้ส่องฟอร์มครบผลงาน 11 แข้งลิเวอร์พูลกับทีมชาติใครปังสุด 2 เกมล่าสุดในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้ทางด้านของฝั่งแอนฟิลด์วอชอ้างว่าลิเวอร์พูลวางแผนยื่นข้อเสนอประมาณ 100 ล้านยูโรเพื่อจะดึงตัวเวนิซิอุส จูเนียร์มาร่วมทีมโดยอ้างบอกว่าเป็นโอกาสจากความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างวินิซิอุสกับทางด้านของโค้ชชาบี อลอนโซของเรอัลมาดริดโดยการรายงานข่าวระบุในปัจจุบันว่าวินิซิอุสถูก drop เป็นหรือว่าเปลี่ยนตัวหลายครั้งภายใต้การคุมทีมของอลอนโซซึ่งอาจจะทำให้เขานั้นรู้สึกผิดหวังหรือไม่พอใจสถานการณ์นี้เรียกว่าความไม่ลงรอยจึงถูกมองว่าเป็นจุดอ่อนให้กับทางทีมลิเวอร์พูลใช้ประโยชน์อย่างเป็นทางการในการ transfer เพื่อจะคว้าตัวเขามาร่วมทีมซึ่งทางด้านของทางฝั่งวินิซิอุสเองนั้นยังมีสัญญากับเรอัลมาดริดอยู่จนถึงปี 2027 ตามการรายงานของทางด้านของฝั่งแอนฟิลด์วอช โดยมีข่าวบอกว่าเขาต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านของทางฝั่งทางเรอัลมาดริดนะฮะโดยเรียกร้องค่าเหนื่อยสูงแต่ก็ยังคงไม่มีการตกลงที่ชัดเจนถ้าลิเวอร์พูลย้ายจริงพวกเขาอาจจะต้อง ข้อเสนอสัญญาระยะยาวพร้อมกับเงื่อนไขการค่าจ้างที่สูงพอสมควรเพื่อจะดึงเขามาร่วมทีมให้จงได้ลิเวอร์พูลอาจจะต้องการ refresh แนวรุกใหม่ถ้ามีข่าวว่ามีโอกาสจะขาย Mohamed Salah หรือว่าปรับบทบาทของเขาข้อเสนอของวินิซิอุสเองนั้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนในการเสริมทัพแนวรุกใหม่ของลิเวอร์พูลก็เป็นได้ซึ่งวินิซิอุสเนี่ยเป็นแนวรุกชั้นยอดถ้าได้มาจริงจะเป็นอันอัพเครดิตให้กับแนวรุกของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะตำแหน่งปีกซ้ายหรือว่าปีกขวา โดยลิเวอร์พูลเองกำลังตั้งใจพิจารณาดีลของวินิซิอุสในข้อเสนอประมาณ 100 ล้านยูโรซึ่งอ้างข่าวถึงในข่าวแต่ก็ยังคงไม่มีข้อยืนยันชัดเจนโดยความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างวินิซิอุสกับชาบี อลอนโซถูกมองว่าเป็นปัจจัยให้ลิเวอร์พูลเห็นโอกาสในครั้งนี้แต่ไม่ใช่การยืนยันว่าลิเวอร์พูลจะชนะ การเจรจาในครั้งนี้ถ้าดีลเกิดขึ้นมันก็จะเป็นดีลใหญ่และก็เสี่ยงแต่ถ้าทำได้สำเร็จมันก็เรียกว่าสามารถจะเป็นผลดีกับลิเวอร์พูลในอนาคตของทางด้านของฝั่งอาร์เน่ สล็อตเป็นอย่างมากเลยนะ เอาละยังไงเมื่อทางด้านของทางฝั่งสื่อดังของเยอรมนีจวก1สตาร์ดังของลิเวอร์พูลเป็นตัวการในการทำให้ฟลอเรียนเวียตโชว์ฟอร์มไม่ดีเท่าที่ควรในช่วงเริ่มต้นกับหงส์แดงลิเวอร์พูลซึ่ง Mohamed Salah ปีกทีมชาติอียิปต์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นเป้าวิจารณ์อย่างหนักจากบิลสื่อเยอรมนีว่าเป็นคนที่ทำให้ฟลอเรียนเวียตกองกลางทีมชาติเยอรมนีเริ่มต้นกับหงส์แดงไม่ค่อยดีเท่าที่ควรในฤดูกาลนี้ สำหรับซาร่าเองกำลังเจอเวลาอันเลวร้ายนะฮะและก็ยากลำบากเรื่องฟอร์มการเล่นเมื่อเทียบกับมาตรฐานของตนเองโดยนารุกในวัย 33 ปียิงได้เพียงแค่ 5 ประตูและก็แอสซิสต์เพียงแค่ 3 ครั้งจากการลงสนาม 16 นัดให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ส่วนเวียดที่ย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นโดยค่าตัว 116 ล้านปอนด์ทำแอสซิสต์ได้เพียงแค่ 2 ครั้งจากการลงสนาม 15 นัดในพรีเมียร์ลีกและก็แชมเปี้ยนลีกที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลพยายามที่จะเค้นศักยภาพของเวียดเพื่อจะช่วยทีมแต่บิลสื่อของเยอรมนีรายงานข่าวบอกว่าปัญหาปัจจุบันของกองกลางตัวรุกทีมชาติเยอรมนีรายนี้กับลิเวอร์พูลเป็นความผิดของ Mohamed Salah ซึ่งบทความดังกล่าวนั้นระบุเลยนะว่าความเห็นแก่ตัวของซาร่ากลายเป็นปัญหาสำหรับเวียดและก็ลิเวอร์พูลทันทีซึ่งความดื้อรั้นของอดีตกองหน้าเชลซีรายนี้เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงในห้องแต่งตัวของหงส์แดงมานานแล้วโดยซาร่าเองก็กำลังจะกลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับลิเวอร์พูลและก็เวียดมากขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้เวลาของเขาใกล้หมดลงแล้วการย้ายไปที่ซาอุดิอาระเบียเป็นไปได้เห็นชัดเจนแล้วว่าซาร่ามองข้ามเวียดไปเมื่อเวียดอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าและก็ไม่ได้ทำให้นักเตะคนอื่นที่ย้ายมาร่วมทีมช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัวมหาศาลเปล่งประกายออกมาซาร่าทำแอสซิสต์ได้ 3 ครั้งในฤดูกาลนี้ซึ่งทั้งหมดนั้นขึ้นทำให้นักเตะที่อยู่กับสโมสรมานานกว่าเท่านั้นดูเหมือนว่าเขาจะขัดขวางการเริ่มต้นใหม่ที่ประสบความสำเร็จของบรรดานักเตะใหม่รวมถึงเวียดในครั้งนี้กันอีกด้วย เอาละยังไงเมื่อทางด้านของฝั่งทีมชาติอียิปต์ต้องการจะให้ Mohamed Salah เดินทางไปร่วมทัพเร็วกว่ากำหนดเดิมในช่วงก่อนแอฟริกันคัพออฟเนชั่นหน้าหนาวนี้ซึ่งอาจจะต้องทำให้ดาวยิงตัวเก่งพลาดลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลเพิ่มอีกหนึ่งนัดโดยอิบราฮิมฮัสซันผู้อำนวยการทีมชาติอียิปต์เปิดเผยกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจากับทางของลิเวอร์พูลเพิ่มอีกหนึ่งนัดซึ่งอิบราฮิมฮัสซันผู้อำนวยการทีมชาติอียิปต์เปิดเผยบอกว่ากำลังอยู่ในระหว่างการเจรจากับลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เรื่องตัวของซาร่าและก็ทางด้านของโอมานมาสมูชสำหรับเกมอุ่นเครื่องกับไนจีเรียวันที่ 14 ธันวาคมโดยทั้งสองสโมสรมีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกในช่วงสัปดาห์เดียวกันหงส์แดงเจอไบรตันส่วนเรือใบสีฟ้าจะพบกับคริสตัลพาเลซแม้ว่าซาร่าจะถูกพักในเกมทีมชาติแมตช์ที่ 2 ของเบรกนี้แต่เจ้าตัวก็เตรียมต้องหายไปจากโปรแกรมสำคัญของลิเวอร์พูลช่วงเดือนธันวาคม มกราคมเพราะว่าทัวร์นาเมนต์แอฟริกันเนชั่นคัพ ที่โมร็อกโกจะฟาดแข้งต่อเนื่องไประหว่างวันที่ 21 ธันวาคมปีนี้ไปจนถึงวันที่ 18 มกราคมปีหน้าโดยจากการประเมินซาร่าน่าจะพลาดเกมพรีเมียร์ลีกในบ้านกับวูฟตันวันเดอร์และก็ทางด้านของบรีดรวมไปถึงเกมเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ฟูแล่มและก็อาร์เซนอลทั้งซึ่งเกมที่เอมิเรตสเตเดียมอาจจะมีผลต่อเส้นทางในการลุ้นแชมป์โดยตรงเพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลตามหลังปืนใหญ่อยู่ถึง 8 แต้มในครั้งนี้ซึ่งหากอียิปต์นะฮะเข้ารอบลึกซาร่าอาจจะช่วยลงสนามต่อเนื่องในเกมพบกับเบิร์นลีย์และเกมยูโรป้ากับโอลิมปิกมาร์เซย์เพิ่มเติมกันอีกด้วยขณะที่รายการบอลถ้วยบางส่วนเช่น FA Cup รอบ 3 ช่วงต้นปี 2026 ก็แทบแน่นอนนะว่าเขาไม่พร้อมจะช่วยทีมอยู่แล้วฝั่งลิเวอร์พูลมีการวางแผนในการรับมือสถานการณ์นี้ล่วงหน้าอยู่แล้วโดยหวังว่าเมื่อถึงเวลาฟลอเรียนเวียตจะปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้เต็มที่เจเรมี่ฟิมปงและก็เฟเดริโกเคียซาพร้อมหนุนเวียดในแนวรุกรวมถึงอเล็กซานเดอร์อีซักอยู่ในสภาพที่ฟิตสมบูรณ์แบบเป็นอย่างยิ่งในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่องานนี้ฟุตบอลโลกปี 2026 นะฮะรอบคัดเลือกเกมอุ่นเครื่องปิดฉากลงไปพร้อมกับเผยผลงาน 17 นักเตะลิเวอร์พูลที่กระจายกันรับใช้ทีมชาติทั้งจำนวนในการลงสนามประตูและก็แอสซิสต์โดยโซบ็อกไลโรเบอร์สันฟานไดลงครบ 180 นาทีขณะที่กักโปเอกิติเก้ซัดคนละประตูและเวียดโซบ็อกไลแจกแอสซิสต์เด่นนำทัพโดยฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนยุโรปโม่แข่งกันเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแม้ว่าจะมีเกมเพลย์ออฟหลงเหลืออยู่โดยมีนักเตะลิเวอร์พูลรวมแล้ว 17 รายผละจากต้นสังกัดไปเล่นให้กับแผ่นดินเกิดรวมถึงแมตช์กระชับมิตรในครั้งนี้อีกด้วยว่าถึงศึกเวิลด์คัพแน่นอนว่าดาวเตะหงส์แดงลิเวอร์พูลมีทั้งคนที่สมหวังและก็ผิดหวังไม่ว่าจะเป็นเวียดอสเคอร์เคชกับโดมินิคโซบ็อกสไลที่ไม่อาจจะพาทีมชาติฮังการีเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายได้ต่างไปจากแอนดี้โรเบอร์สันที่สมหวังกับทีมชาติสกอตแลนด์ในครั้งนี้จะอย่างไรก็ตามจาก 2 เกมที่ผ่านมาทั้งแมตช์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและก็แมตช์กระชับมิตรเราจะไปส่องดูผลงานของพ่อค้าแข้งจากถิ่นแอนฟิลด์รวมแล้ว 17 รายว่าแต่ละรายนั้นโชว์ฟอร์มได้ดีมากน้อยแค่ไหน โดยการแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อทั้งจำนวนนาทีที่ลงเล่นจำนวนประตูและก็แอสซิสต์เริ่มกันที่จำนวนนาทีนะฮะงานนี้ก็บอกได้เลยนะว่ารวมทั้งสิ้นก็มี 4 นักเตะหงส์แดงที่รับใช้ชาติครบ 180 นาทีจาก 2 เกมที่ผ่านมาแบ่งเป็นนักเตะ 3 รายคือโซบ็อกสไลโรเบอร์สันและก็เฟอร์จิลฟานไดโดยประการหลังคนสำคัญของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นอกจากนี้จอร์จี้มาบาดาฟิชรีนายทวารทีมชาติจอร์เจียเป็นอีกรายหนึ่งที่เฝ้าเสาให้กับแผ่นดินเกิดครบทั้ง 180 นาที เฟอร์จิล ฟาน ไดจ์โดมินิค โซบอกสไลแอนดี้ โรเบิร์ตสันและก็จอร์จี้ มามาดาชรีต่อมาจำนวน 176 นาทีก็จะเป็นมิลอส เคอร์เคส 169 นาทีเป็นโคดี้ กาโป 167 นาทีเป็นฟอเรนเวียน 135 นาทีเป็นคอนเนอร์ แบชรี 113 นาทีเป็นอูโก เอกิเตเก้ 90 นาทีเป็นโมซาร่า อิบราฮิมา โกนาเต้ และก็วัตารุเอนโด 89 นาทีไบรอัน กราเฟนชเบิร์ก 85 นาทีอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ และก็ 28 นาทีนะฮะเป็นอเล็กซานเดอร์ อิซัก ต่อมาจะเป็นประตูนะผมงานนี้ที่สุดแล้วอูโก เอกิเตเก้เองนั้นก็เปิดบัญชีกับทีมชาติฝรั่งเศสได้สำเร็จแล้วจากการกระซวกประตูแรกของเขากับทีมเรเบอร์นัดเฝ้าบ้านขยี้ยูเครนไปถึง 4-0 ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกถึงขนาดนี้กองหน้าในวัย 23 ปีลงเล่นให้กับทีมตราไก่ไปแล้วมากถึง 6 นัดและเชื่อได้เลยนะว่าเขาจะเป็นกำลังสำคัญของกุนซือเดดิเย่เดชองอย่างแน่นอนหลังประสานงานกับเอ็มบัปเป้ได้อย่างยอดเยี่ยม 1 ประตูกักโปและก็เอกิเตเก และข่าวที่คุณในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ